สวัสดีค่ะ พบกับครูสมพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะสอนทำการถนอมอาหารประเภทกุ้งฝอย คือกุ้งจ่อม กุ้งจ่อมที่ได้รับความนิยมชมชอบของคนทั่วไป ด้วยเอกลักษณ์ความโดดเด่นในรสชาติความอร่อย หอม มัน เค็มน้อย ก็คือกุ้งจ่อมประโคนชัยค่ะ ซึ่งมีมาช้านานคู่บ้านคู่ถิ่น ใครผ่านไปเที่ยวบุรีรัมย์ก็ต้องแวะซื้อเป็นของฝาก ที่ถูกใจผู้รับ มาดูวัตถุดิบที่ใช้ทำกุ้งฝอยกันนะคะ นี่คือกุ้งฝอยสดๆนะคะจำนวน 1 กิโลกรัมทำความสะอาด ล้างน้ำหลายๆ ครั้ง แต่ละครั้ง เราก็คัดกรองเอาสิ่งที่ปนเปื้อนออกไป เช่นพวกใบไม้ใบหญ้าหรือตัวปลาตัวอื่นๆ ที่ไม่ใช่กุ้งฝอยออกไป ไม่ให้เขามีอะไรติดมา พอเราคัดกรองเสร็จแล้วก็ล้างน้ำสะอาดอีก หลายๆ ครั้ง แล้วก็ กรองในกระชอนตั้งให้เขาสะเด็ดน้ำ คือหมายความว่าเขาแห้งจริงๆนะคะ ต่อไปก็คือน้ำปลา เราจะใช้น้ำปลา กุ้ง 1 กิโลกรัม ต่อน้ำปลา 1 ขวด อันนี้คือ ข้าวคั่ว เราใช้ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้ แต่ครูใช้ข้าวเจ้า คั่วให้เหลืองนะคะ เคล็ดลับในการทำข้าวคั่ว เราใช้ ปลายข้าวคือข้าวเม็ดเล็ก มาล้างน้ำก่อน แล้วก็คั่วให้เหลือง ยิ่งเหลือง ยิ่งสีทอง กุ้งจ่อมที่ได้มาก็จะมีสีสวยด้วย และควรจะเลือกข้าวเม็ดเล็ก เหตุผลก็คือ 1. ราคาถูก 2. ไม่เปลืองเชื้อเพลิง เราจะได้ประหยัดเชื้อเพลิงและแรงงาน คือมันสุกเร็วค่ะ เมื่อหมักไปแล้วเขาจะละลายเป็นเนื้อเดียวกันเร็วขึ้น วัตถุดิบเราก็ใช้3ตัวแค่นี้ ง่ายๆค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็มาหาภาชนะใส่นะคะ เพื่อที่ทำการหมัก ตักกุ้งใส่ภาชนะ ดองหรือหมักแล้วนะคะต่อไปก็ใส่น้ำปลาดีค่ะ กุ้ง1 กิโลกรัมใช้น้ำปลา1 ขวดนะคะ ใส่น้ำปลาให้ท่วมค่ะ ท่วมพอดีเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาเอาไว้ นะคะ ต้องปิดฝานะ ก็เป็นการเอากุ้งฝอยดองหรือหมักกับน้ำปลานั่นเองค่ะปิดฝาแล้วก็นำไปเก็บไว้1 คืนในอุณหภูมิห้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดู ขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เราหมักกุ้งสดกับน้ำปลาผ่านไปแล้ว1 คืนนะคะ วันนี้ก็จะได้เวลา ใส่ข้าวคั่วค่ะ ก็นำข้าวคั่วมานะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็ คลุกเคล้าให้ทั่วกันค่ะ ให้ข้าวคั่วนี้จม อัตราส่วนครูบอกไปแล้วนะคะ ก็คือ กุ้งสด1 กิโลกรัมน้ำปลาดี1 ขวด ข้าวคั่ว2 ถ้วยตวงคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราหมักกุ้งกับน้ำปลาแค่นั้นนะคะเอาไว้1 คืน ตอนเช้าเราก็มาใส่ข้าวคั่วนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ ให้เขาจม ให้ข้าวคั่วนี่เขาจมลงไปในน้ำปลานะคะ แล้วก็ปิดฝา หน้าตาอย่างนี้ แล้วเราก็ไปเก็บไว้ เราก็นำไปเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องอีก8วัน เราก็ทานได้ แต่ในช่วงที่เราหมัก8วันนั้น เราก็จะมาพลิกกลับ2วันหรือ3วันก็มาคนคนพลิกกลับนะคะ เพื่อให้กุ้งและ ข้าวคั่วเขา เข้ากันทั่วถึงกันนะคะ นี่กลัวลืมครูก็ จะเขียน ติดข้าง กระปุกเอาไว้ นะคะ ถึงครบกำหนดแล้วเราก็จะมาดูอีกทีค่ะ มาดูกุ้งจ่อมที่เราหมักเอาไว้นะคะ ครบกำหนดตามที่เรากำหนดเอาไว้ จำนวนเวลานี้กำลังอร่อยเลยค่ะ คือที่จริงแล้วก็ทานได้ตั้งแต่วันที่8นะคะ แต่มันจะมีกลิ่นคาวของกุ้งบ้างเล็กน้อย ถ้า10วันแล้วจะอร่อย แล้วก็ไม่มีความคาวเหลืออยู่เลยนะคะ ตอนนี้ข้าวคั่วก็ละลายหมดแล้ว นะคะ เป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ดูหน้าตาสีสันซิว่าสวยแค่ไหน ทีนี้ครูก็ลองตักมาดู หอมหอมข้าวคั่วนะคะ เราคั่ว ข้าวคั่วให้เหลืองอร่าม กุ้งจ่อมที่ได้มาก็จะมีความ งามสีสวยอย่างนี้นะคะ จะได้สีสวยชิมสิ ไม่เค็มมาก นะคะ ก็เหมือนหอยดองอ่ะนะคะ ก็ต้องดองสดๆ เนี่ยกุ้งสด ก็เลยมีความมัน เค็มพอดีค่ะ หลังจากนี้ครูก็จะไปใส่กระปุก เพื่อเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เราจะได้เก็บได้นาน ถ้าเก็บนอกตู้เย็นนี่มันจะมีสีดำนะคะ แล้วก็แบ่งเอาออกมาทำเมนูต่างๆค่ะ เมนูที่ทำจากกุ้งจ่อมก็มีน้ำพริกกุ้งจ่อม ยำกุ้งจ่อม กุ้งจ่อมผัด และกุ้งจ่อมผัดไข่ ปลาย่างปลาปิ้ง กินกับกุ้งจ่อม หรือจะใช้ผลไม้เปรี้ยว เช่นมะขาม มะขามป้อม หรือสมอ จิ้มกับกุ้งจ่อมก็แสนจะอร่อยค่ะ นี่คือกุ้งจ่อม สูตรของอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ที่อื่นอาจจะทำแตกต่างกันไป แต่ของประโคนชัยเป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นของเก่าแก่ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายพาทำรับประทานกัน จนเป็นอาหารประจำท้องถิ่นที่มีชื่อ การหมักกุ้งจ่อมประโคนชัยที่ครูนำเสนออย่างละเอียดทุกขั้นตอน หวังว่าคงเป็นประโยชน์ได้นำไปประยุกต์ใช้ได้ ลองไปทำดูนะคะ กรุณากดไลค์กดแชร์และอย่าลืม Subscribe ติดตามสาระดีๆที่ครูจะนำเสนออีกนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ